Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีเพื่อนชาว Devas Natural ทุกท่านนะฮะวันนี้เรามีการ์ดจอนะครับเอาใจเหล่าเกมเมอร์ระดับ high-end กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เราจะมีการ์ดจอจำนวน 3 รุ่นในการมาแนะนำสำหรับ เกมเมอร์ทั้งหลายนะฮะที่กำลังมองหาการ์ดจอสำหรับการเล่นเกมนะครับที่เพียงพอนะครับและเล่นเกมได้ลื่นในปัจจุบันนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะไม่มีการแบ่งแยกนะครับว่าเป็นการ์ดจอค่ายแดงหรือค่ายเขียวครับแต่เราจะใช้เกณฑ์ในส่วนของเลือกใช้ในส่วนของการ์ดจอรุ่นที่คุ้มค่าในปัจจุบันนะครับผมทั้งในส่วนของประสิทธิภาพนะครับผมในด้านของราคานะครับผมว่าให้ความคุ้มค่าต่อการเล่นเกมในปัจจุบันนะครับผมในราคาที่ไม่สูงมากจนเกินไป แล้วก็เกมเมอร์ทุกท่านสามารถจับต้องได้นะครับผมโดยที่ 3 รุ่นในวันนี้ครับมีทั้งค่ายเขียวและค่ายแดงนะครับผมเริ่มต้นกันที่การ์ดจอซีรีส์แรกครับเริ่มต้นก็เป็นการ์ดจอระดับโปรเลยนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าการ์ดจอตัวนี้ก็เพียงพอสำหรับการเล่นเกมในปัจจุบันได้ทุกเกมอยู่แล้วนะครับผมนั่นก็คือการ์ดจอในรุ่นของ GeForce GTX 970 นะครับผมซึ่งวันนี้เรามาแนะนำภายในแบรนด์ของ Zotac นะครับในรุ่นของ Zotac GTX 970 MX Stream Core Edition นะครับผมซึ่งตัวนี้ครับมาพร้อมกับชุดระบายความร้อนแบบ custom เอกลักษณ์ของทาง Zotac นั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นชุดระบายความร้อนในตระกูลของ Ice Storm แบบ 3 พัดลมนะครับผมด้านหน้าครับเป็นวัสดุแบบผิว rubber นะครับผมแล้วก็วัสดุด้านหลังมี backplate นะครับผมก็ค่อนข้างพรีเมียมในส่วนของงานประกอบ และก็ประสิทธิภาพการระบายความร้อนนะครับผมสำหรับ GTX 970 ครับเป็นการ์ดจอสถาปัตยกรรม Maxwell นะครับซีรีส์ล่าสุด ในส่วนของสเปคครับก็จะมาพร้อมกับ CUDA ครับจำนวน 1664 CUDA นะครับผมแล้วก็ Memory นะครับเลือกใช้แบบ GDDR5 นะครับที่ความจุ4 GB นะครับผมซึ่งก็เป็นการ์ดจอระดับโปรที่รองรับการเล่นเกมได้ทุกเกมในปัจจุบันอยู่แล้วนะครับผมอัปเกรดมาอีกรุ่นหนึ่งครับจาก 970 ก็ต้องเป็นการ์ดจอ AMD ในส่วนของ AMD Radeon R9 390 นะครับซีรีส์ใหม่นะครับผมเรามาแนะนำกันภายใต้แบรนด์ของ ASUS ครับวันนี้ในรุ่นของ ASUS R9 390 Direct CU2 ครับซึ่งเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วครับว่าในซีรีส์ R9 300 นะครับผมเป็นการ์ดจอซีรีส์ใหม่ของทาง AMD นะครับผมซึ่งตัวนี้ครับเป็นตัวที่มีการอัปเกรดมาจากสถาปัตยกรรม Hawaii นะครับใน generation ก่อน อัพมาเป็น generation ล่าสุดที่ใช้ชื่อ codename ว่า Grenada นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็มีการอัปเกรดมาจากรุ่นของ R9 290 นะครับในรุ่นก่อนนั่นเองนะครับผมสำหรับสเปคนะฮะ คร่าวๆก็มีในส่วนของจำนวน shader นะครับจำนวน 2,560 shader นะครับผมซึ่งก็มีจำนวนเท่ากับ R9 290 ในซีรีส์ก่อนนะครับแต่ว่าจะมีการอัปเกรดในส่วนของค่า clock speed นะครับให้สูงขึ้น แล้วก็อัปเกรดความจุ Memory ครับเป็น 2 เท่าเลยทีเดียวนะครับจากความจุ4 GB ครับตัวนี้มีการอัปเกรดมาถึงความจุ8 GB นะครับผมเลือกใช้ Memory แบบ GDDR5 นั่นเอง แล้วก็มีการพัฒนามาให้รองรับในส่วนของเทคโนโลยีใหม่ของทาง AMD นั่นเองนะครับรวมถึง DirectX 12 เวอร์ชันใหม่ด้วยนะครับผมซึ่งก็เป็นการ์ดจอซีรีส์ใหม่นะครับของทาง AMD ตัวนี้ก็เป็นการ์ดจอระดับโปรที่ก็เพียงพอสำหรับการเล่นเกมในปัจจุบันนะครับผมโดยเฉพาะในส่วนของการอัปเกรด Memory ก็เหมาะสำหรับการเล่นเกมความละเอียด 4K เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ถัดมาครับอีกรุ่นหนึ่งอัปเกรดมาจาก R9 390 ครับรุ่นต่อไปก็จะต้องเป็นรุ่นของการ์ดจอระดับ High End นะครับผมซึ่งก็ได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบัน นั่นคือการ์ดจอของทาง NVIDIA ในรุ่นของ GeForce GTX 980 วันนี้เรามาแนะนำภายใต้แบรนด์ของ Zotac เช่นกันครับ ตัวนี้เป็นการ์ดจอในรุ่นของ Zotac GTX 980 Amp Edition นะครับตัวนี้ก็เป็นซีรีส์เกมเมอร์นะครับผมตัวแรงของทาง Zotac เลยนะครับผมก็จะมาพร้อมกับความโดดเด่นในส่วนของเอกลักษณ์นะครับในโทนของสีเทาและก็สีส้มนะครับผมเลือกใช้วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะครับผมตัดกับพัดลมระบายความร้อน 3 พัดลมแบบสีส้มนะครับผมแล้วก็มีการติดตั้งแผ่น backplate มาด้วยนะครับผมสำหรับในด้านของการระบายความร้อนนี่หายห่วงเลยนะครับสำหรับการ์ดจอในซีรีส์ของ Amp Edition สำหรับสเปคครับเป็นการ์ดจออีกรุ่นนึงครับที่มาพร้อมกับสถาปัตยกรรม Maxwell นะครับผมก็จะมาพร้อมกับ CUDA นะครับจำนวน 2048 CUDA ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ใช้ Memory แบบ GDDR5 ที่ความจุ 4 GB เช่นกันนะครับผมโดยการ์ดจอทั้ง 3 รุ่นนะครับเป็นการ์ดจอระดับ High End ที่เกมเมอร์มักจะเลือกใช้เป็นอันดับต้นๆนะครับเพราะว่า ในส่วนของประสิทธิภาพต่อราคาค่อนข้างคุ้มค่านะครับผมต่อไปนะฮะเราจะไปดูในส่วนของการทดสอบประสิทธิภาพของการ์ดจอทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับทั้ง GTX 970 R9 390 และ GTX 980 ไปรับชมกันเลยครับ ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับสำหรับการทดสอบของการ์ดจอทั้ง 3 รุ่นนะครับเพื่อวัดความแรงนะครับของแต่ละรุ่นนะครับ ซึ่งสังเกตได้ว่าในด้านของประสิทธิภาพนะครับการ์ดจอทั้ง 3 รุ่นก็ลดหลั่นลงมาตามระดับนะครับโดยที่เริ่มต้นในรุ่นของ GTX 970 นะครับผมของทาง Zotac นั่นเองนะครับผมอัปเกรดความแรงมานิดนึงก็จะเป็นในรุ่นของ AMD R9 390 นะครับของทาง ASUS นะครับหรือว่าถ้าแรงไปกว่านั้นก็จะเป็นในรุ่นของ Zotac GTX 980 นะครับผมสำหรับการทดสอบในวันนี้นะครับทั้งการ์ดจอ 3 รุ่นนี้นะครับผมก็เพื่อเป็นทางเลือกนะครับผมแล้วก็เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับน้องๆที่เป็นเกมเมอร์ที่อยากได้การ์ดจอนะครับแรงๆประสิทธิภาพคุ้มค่านะครับผม เชื่อได้ว่าการ์ดจอทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ เพียงพอต่อการเล่นเกมในปัจจุบันทุกเกมอย่างแน่นอนนะครับผมด้วยการเลือกใช้สถาปัตยกรรมใหม่นะครับของทั้งสองค่ายนะครับทั้งการ์ดจอของฝั่ง AMD แล้วก็ NVIDIA นะครับผมเชื่อว่าตอบสนองต่อการเล่นเกมของคุณได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่สนใจการ์ดจอทั้ง 3 รุ่นนี้รวมไปถึงการ์ดจอทางฝั่ง NVIDIA หรือ AMD ในรุ่นอื่นๆนะครับผมล่าสุดเรามีวางจำหน่ายแล้วที่ Deva Natural นะครับผมก็สามารถสอบถามนะครับหรือว่าติดต่อสั่งซื้อกันเข้ามาได้ผ่านช่องทางออนไลน์ของเรานะครับผมแล้วพบกันใหม่กับการรีวิวในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
Devas Natural คอมไทยระดับโลก